สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับวันนี้พาทุกท่านมา ชมวิธีการต่อใช้งานโคมไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำ Hotook แบบ อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี จะมีสี่คอแบบนี้นะครับ สายสีดำสำหรับต่อกับไฟบวกนะครับ แล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับต่อกับสายที่เป็น red นะครับ R สายสีเขียวก็คือ green สายสีน้ำเงินก็คือ blue red green blue นะ black red green blue ต่อให้ถูกต้องตามนี้ครับนี่คือวิธีการต่อใช้งานจริงนะครับสิ่งที่ต้องมีครับก็คือรีโมทครับตัวชุดรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับ Hotook Wi-Fi แอล อี ดี Control ครับก็จะมาพร้อมกันกับตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้ครับตัวสีดำตัวนี้ นะครับแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือตัว power supply หรือที่เราเรียกว่า เป็น Electronic แอล อี ดี Driver นะครับก็คือเป็นหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ ดี ซี นั่นเองนะครับนะคือ output จ่ายเป็น สิบสอง โวลต์ ดี ซี การ control นะครับสามารถ control ผ่านตัว ใช้ตัวรีโมทแล้วก็ใช้แอปผ่านมือถือสมาร์ทโฟนต่างๆได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งสองวิธีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างต่อครบหมดนะครับไฟ supply เสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับตัวนี้เวลาเราจะใช้งานถ้าต่อเสร็จเรียบร้อยเรา นะครับ on ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวหยุดตัว pause ได้เวลามันเล่น step ที่เป็น auto นะครับ ตัวนี้ เราจิ้มไปที่สีเขียวก็จะติดสีเขียวนะครับเราจิ้มสีแดงก็จะติดสีแดง จิ้มสีน้ำเงินก็จะติดสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้คือเป็นโหมด manual จิ้มตรงไหนติดตรงนั้นแต่ถ้าเราอยากได้โหมด auto นะครับเรากดที่ปุ่มตัวนี้เลื่อน step เลื่อน step ได้เก้า step นะครับเดี๋ยวให้ดูแต่ละ step กันนิดนึงครับ ตัว step ถ้าเราดูตามคู่มือของรีโมทนะครับเราก็จะเห็นมี step อยู่ เก้า โหมดนะครับโหมดที่หนึ่งก็คือ static white ก็จะเป็นสีรวมๆออกมาแล้วเป็นสีขาวนะครับสว่าง โหมดที่สองก็คือ white นะครับอ่าก็ยังอยู่ในโทนที่เป็นสีขาวอยู่โหมดที่สาม Three Color Jump เปลี่ยนสีสามสีนะครับอ่า Red Green Blue แม่สีหลัก ส่วนโหมดที่สี่ก็เป็นเจ็ดสีด้วยกันนะครับมี Red Green Blue มีอ่า Orange มี Purple มีสีที่เกิดจากการผสมปนเข้ามาด้วย ส่วนโหมดที่ห้านะครับก็จะเป็น Three Color นะครับ Gradient ก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดอีกแบบหนึ่งแต่มีสามสีต่อไปก็จะเป็นเปลี่ยนโหมดแบบ Gradient เจ็ดสี โหมดที่เจ็ดก็คือ อาร์ จี ก็คือ Red แล้วก็ Green แล้วอ่าแล้วก็เป็น อาร์ บี แล้วก็ จี บี ตามลำดับส่วนนี้คือ On นะครับ นี่อยู่ในโหมดที่หนึ่งก็จะสว่างแบบอย่างนี้ครับ อ่าอันนี้คือ step ที่สามนะครับ step ถัดไปมันก็จะเปลี่ยนสีไปแบบนี้นะครับ อันนี้เราลองเล่นดูได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องการ manual นะครับ เราตัดมานี้มันก็จะเป็นกดเขียวก็จะเป็นเขียวเลย กดแดงก็จะเป็นแดงนะครับ เห็นไหมครับ กดน้ำเงินก็จะเป็นน้ำเงินนะครับ เราจะหมุนเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะออกเหลืองๆส้มๆนะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟ สามสิบห้า วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ส่วนปุ่มข้างล่างนี้นะครับ เป็นการ เพิ่ม step ลด step นะครับ กรณีที่อยู่ในโหมด auto หรือเพิ่มความสว่างหรือลดความสว่างได้ กรณีที่อยู่ในโหมดที่เป็น manual นะครับ เราใช้ปุ่มนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูที่ฟังก์ชันการใช้งานผ่าน Application กันต่อครับ เวลาต่อใช้งานนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีเพิ่มนะครับ นอกจากโคมไฟก็คือตัวรีโมทคอนโทรลก็จะมาพร้อมกันนะครับ แบบนี้แล้วก็ตัว แอล อี ดี Driver นะครับ เป็นแบบนี้หรือเป็น Switching ก็ได้นะครับ แต่แบบนี้จะกันน้ำได้ดีกว่านะครับ วันนี้ผมปรีชาต้องจากลาทุกท่านไปก่อนครับ กับการแนะนำการต่อใช้งานโคมไฟ Hotook แบบ อาร์ จี บี ครับ อาร์ จี บี แบบที่เป็นหน้าสเตนเลสหรือเป็นหน้าพลาสติกนะครับ ก็สามารถใช้วิธีการ control นะครับ แบบเดียวกันได้นะครับ วันนี้จากลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปครับ กรณีที่ใช้นะครับตัวรีโมทชุดนี้นะครับ control หลอดไฟได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ถ้าวัตต์มากกว่านี้นะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปว่าถ้าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ที่ตัวได้ตัว control ตัวนี้จะสามารถสั่งการได้ เราจะต่อยังไง เราจะซื้อชุดรีโมทแบบนี้ สอง ชุด หรือว่าเราจะต่อแบบไหน ฝากติดตามตอนต่อไปครับ